วันนี้พามาดูนะครับ กรณีจานดิสหน้าฝืดนะครับ เวลาเราหักเลี้ยวเงี้ยมันก็จะฝืด เวลาเราเข็นรถนะนะ มันก็จะฝืดนะครับ เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ต้นตอมันนี่ขาคาลิปเปอร์ตัวนี้มันให้ตัวไม่ได้นะครับ มันจะต้องขยับเข้าขยับออกได้ เมื่อมันขยับไม่ได้ มันก็จะถูกยึดตายตัว เมื่อเราใส่ผ้าเบรกไปแล้ว ผ้าเบรกก็จะอยู่คงที่ ไม่มีการขยับตัวได้ มันก็เลยทำให้เวลาเราเบรกเนี่ยผ้าเบรกมันจะบีบจานไว้นะครับ มันก็จะเกิดอาการฝืด เพราะว่าตัวนี้มันให้ตัวไม่ได้นะครับ มันขยับไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันนะครับ อันดับแรกเราต้องเอาขาตัวนี้ออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ก็เราก็จะใช้ตัว T นะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะ ด้ามมันเนี่ยเคาะตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นรอยนิดหน่อย แต่ก็จำเป็นจะต้องทำนะครับ ไม่งั้นก็ อันนั้นไม่ได้ ตีลงไปตรงนี้ครับ ตีแนวนี้ให้มันเท่าๆกัน มันจะได้ออกมาพร้อมๆกันแบบนี้นะครับ อ่า คราวนี้เราก็ทำมาทำความสะอาดนะครับ ลูกยางตัวนี้ถ้ามันยังโอเคอยู่ก็ล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับนี่ ถ้ามันยังไม่สาหัสมากก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ข้างในนี้เราอยากจะล้างจระบีออกให้หมดใช่ไหม เราก็ใช้ลวดเนี่ยลวดสายคลัตช์สายเบรกนะครับ ใส่กับสว่านนะครับ แยงเข้าไปแล้วก็เอาน้ำมันเบนซินเทเข้าไปก็หมุนนะครับ ถ้าหมุนย้อนหัวเนี่ยมันจะบานออก ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกามันก็จะรีบลงนะครับ ตัวนี้เทคนิค นะครับ นี่ ก็มันก็จะสะอาดประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อล้างจระบีเก่าออกให้หมดนะครับผม ส่วนการเทคนิคการใส่ลูกยางตัวนี้นะครับเนี่ย ไม่ว่าใหม่หรือเก่านะครับ ก็หาเนี่ยเชือกหรือว่ายางรัดยางในก็ได้นะครับ โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่นะครับ มันจะปุ๊บเข้ามาอย่างนี้เนาะ เออ แล้วก็ใส่อย่างนี้ ครับ แล้วก็ดึง ฉีดไอ้น้ำยาเนกประสงค์นิดนึงนะครับ ให้มันลื่นนะครับ อืม นี่ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ อ่า คราวนี้เราจะมาทาจาระบีนะครับนะเบรกนะครับ ก็ใช้ ของเขาโดยตรงเลย อันนี้ผมซื้อแบบซองมาใช้ คราวนี้มันใช้ดี ผมก็เลยสั่งแบบหลอดมาไว้ใช้ แต่ว่าแบบซองผมยังไม่หมดนะ ก็เป็นจาระบีเฉพาะกับระบบเบรกเลย จะไม่ทำให้ลูกยางบวมนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ใช้จาระบีทั่วไปนะ มันก็บวมนะครับ อันนี้ลูกลูกค้าไม่ได้มาทำเบรกนะ มาเปลี่ยนยางหน้ายางหลัง ผมเห็นก็เลย service ให้เขานะครับ service ให้เขา เพราะว่าแล้วก็จะได้สาธิตเอ่อ แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กันด้วยนะครับผม ก็เป็นรายละเอียด เล็กๆน้อยๆที่มัน ส่งผลกับการขับขี่นะครับ <coughs> ผ้าเบรกผมก็จะใช้ของเดิมเขาเพราะว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เราซ่อมบำรุงให้เขาเฉยๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ ชิ้นส่วนพวกนี้เราก็จะทาทั้งหมดนะครับ ก็จะมีขาตัวนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเหลวนะครับแต่ว่ามันทนความร้อนสูงนะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับตรงที่ผ้าเบรกมันเคลื่อนนะ ส่วนนี้เราก็ทาธรรมดาเพราะว่าในจุกยางมันมีอยู่แล้วทาให้มันลื่นเฉยๆนะครับ แล้วก็ที่เบรกก็จะเป็นตรงก้ามปูตรงนี้ แล้วก็ตรงเงี่ยงตรงนี้นะครับอันนี้ผมเรียกเงี่ยงปลาดุกแล้วกัน อันนี้เรียกก้ามปู ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็จะมาใส่ขาคาลิปเปอร์นะครับซึ่งเบรกข้างนี้มันเป็นข้างซ้ายนะ มันอาจจะทำไม่ค่อยถนัดนะครับ เราก็จะใส่อันนี้เข้าไปก่อนหมุน ลูดจระบีให้มันลื่นก่อนนะครับ โยกโยกซะก่อนเพราะว่าเวลาใส่ไปขาเดี่ยวเนี่ย มันจะโอเคแหละมันไม่มันคล่องตัวดีครับ แต่ถ้าเราใส่ขาคู่เมื่อไหร่นะมันจะเกิดปัญหามันจะแน่นถ้าเราใส่ไม่ได้ไม่ตรงเนี่ย มันก็จะบิดจะเบี้ยวมันก็จะฝืดนะครับเราก็ต้องรอลื่น ขามันให้ดีก่อนอ่ะแล้วเราก็มาใส่นะครับ นี่ ขาคาลิปเปอร์มันต้องโยกได้แบบนี้นะครับ มันต้องขยับได้แบบนี้ แล้วจังหวะที่ จานดิสมันขยับตัวเนี่ยมันหมุนเนี่ยมันก็จะขยับได้ในกรณีที่ จานเบรกมันคด มันไม่ตรงเหมือนเดิมขาตัวนี้มันก็จะขยับทำให้ผ้าเบรกเนี่ย ไม่กินข้างใดข้างหนึ่งนะครับอันนี้คือประโยชน์ของมันนะประโยชน์ของขาตัวนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไป อึ๊บ เดี๋ยวเรามาไล่น้ำมันเบรกก่อนนะ เห็นไหมครับนี่ลื่นแล้ว โอเคผ่านแล้วนะครับซ้ายขวาไม่ฝืดนะ อ่าโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผมสวัสดีครับ